สาม สองหนึ่งไป
ทีมงานเทพทัพหลวงครับ ไปลูกไป สุดยอดการเดินทางครับเทพทัพหลวงวันนี้ การเดินทางจังหวะแรกสปีดตัวสวยงามมากๆครับเทพทัพหลวงครับ
แน่นอน
สุดยอดของการเดินทางครับทีมงานเทพทัพหลวงครับราคามหาโหดสามสิบเจ็ดสิบ โยกเบียดทำงานครับ
เออลูกเป่าไปเป่าไป โยกลูกโยก
โยกเบียดทำงานเทพทัพหลวง มากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับเทพทัพหลวง